วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนแฮมสเตอร์ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์และที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวการันนะคะ วันนี้คุณจูนจะมาสรุปความรู้รวบยอดเกี่ยวกับเรื่องของตัวการันให้ฟังนะคะ ว่าตัวการันเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ต้องเขียนยังไงหลักการจำมีไหมนะคะอ่ะตัวการันนะคะหรือเราเรียกอย่างว่าไม้ทันตคาตไม้ทันตคาตตัวนี้ค่ะ ที่เราเรียกว่าตัวการันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไม้ทันตคาตตัวเดียวเราก็เรียกไม้ทันตคาตเลยแต่ถ้ามีพยัญชนะอยู่ด้านล่างหนึ่งตัวแล้วมีทันตคาตอยู่ด้านบนเราจะเรียกตัวนั้นว่าตัวการันทันตคาตเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือ ฆ่าเพื่อไม่ให้ตัวพยัญชนะตัวนั้นออกเสียง ใช่ไม่ให้มันออกเสียงเลยนะคะถ้ามีทันตคาตอยู่ด้านบนหัวเมื่อไหร่แสดงว่าตัวนั้นอ๋อตายทันทีนะคะไม่มีเสียงแน่นอนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยไม้ทัณฑฆาตเนี่ยจะอยู่สุดท้ายของคำแต่ก็มีบางคำที่มีไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันอยู่ตรงกลางนะคะยกตัวอย่างนะคะ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ และมีบางตัวบางประเภทที่จะอยู่ ตรงกลางไม้ทัณฑฆาตตรงกลางอย่างเช่นคำว่ากอล์ฟนะคะแล้วก็จะมีลอลิง แล้วก็มีตัวการันเลยในลักษณะนี้นะคะอ่ะคราวนี้เนี่ย หลักการจำหรือธาตุเนี่ย เรามีการจำแบบไหนแยกออกมาเป็นกี่แบบกี่ประเภท การันตัวนี้ทำหน้าที่อยู่ด้านบนพยัญชนะ นะคะอยู่ด้านบนพยัญชนะซึ่ง ตัวการันตัวนี้หรือไม้ทัณฑฆาตเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันหนึ่ง ตัวการันที่มีพยัญชนะแค่หนึ่งตัวเท่านั้นอย่างเช่นคำว่าหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ตัวอะไรการันคะลูก ตัวอะไรการันคะ
ต่อเต่ารอเรือการันค่ะ
หุ่นยนต์ต่อเต่าเราเรือการันไม่ใช่ค่ะ
ต่อเต่าการัน
นะคะหุ่นยนต์ต่อเต่า การันซึ่ง มีพยัญชนะแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะส่วนคำว่าสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ก็มีพยัญชนะ หนึ่งตัวเหมือนกันนะคะก็คือนอเนนและก็ตัวการันส่วนตัวการันประเภทที่สองนะคะประเภทที่สองก็คือมีตัวพยัญชนะสองตัวด้วยกันนะคะซึ่งจะไม่ออกเสียงด้วยกันทั้งสองตัวอย่างเช่นภาพยนตร์ค่ะ ภาพยนตร์นักเรียนคิดว่าใช้ตัวอะไรคะ หุ่นยนต์กับภาพยนตร์แตกต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกันหุ่นยนต์เนี่ยจะใช้ตัวอะไรลูก ตอรอการันถูกต้องค่ะซึ่ง โอ้โหคุณจะเขียนมือไหนดีขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ มีตอเต่าและก็รอเรือการันค่ะส่วนคำที่สองที่นักเรียนคุ้นนะคะเขียนทุกวันอย่างเช่นคำว่าวันจันทร์นะคะจันทร์ในที่นี้เนี่ย ใช้ทอ รอการันก็มีพยัญชนะสองตัวจำได้ไหมคะซึ่งข้อที่หนึ่งมีพยัญชนะหนึ่งตัวข้อที่สองมีพยัญชนะสองตัวนะคะและสุดท้ายประเภทที่สามคือมีพยัญชนะและมีสระเข้าด้วยกันแต่มีสระแต่ไม่ออกเสียงไม่ออกเสียงนะคะอย่างเช่นคำว่าพัน พันในที่นี้ค่ะ อย่างเช่นพันธุ์พืชนะคะใช้ทอทงสระอุแล้วก็การันแต่เราจะออกเสียงแค่สองตัวนี้คำว่าพันอย่างเดียวซึ่งการเขียนที่มีตัวการันเนี่ยเรามีหลักการจำยังไงส่วนใหญ่แล้วการที่จะมีตัวการันมาอยู่ด้วยเนี่ยมันจะทำให้ความหมายของคำอ่ะเปลี่ยนไปความหมายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นต้องใช้การจำ คำให้ได้นะคะนักเรียนจะต้องอ่านหนังสือให้เยอะหน่อยนะคะหรือหาหนังสือพิมพ์เนี่ยที่มี ข้อความสั้นๆหรือเป็นคำที่แปลกใหม่อ่านทุกๆวันเราก็จะจำได้นะคะอย่างเช่นคำว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ในที่นี้เราจะใช้ ทอทง สระอิแล้วก็การันค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวมาสรุปอีกครั้งหนึ่งตัวการันหรือธนาคารเนี่ยเขามีหน้าที่ ฆ่าตัวพยัญชนะตัวนั้นเพื่อไม่ให้ออกเสียงเขาจะอยู่ด้านบนพยัญชนะของตัวเหล่านั้นซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทหนึ่งพยัญชนะตัวเดียว นะคะสองพยัญชนะสองตัว และสามพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงโอเคนะคะสำหรับตัวการันในวันนี้ คุณจูนสรุปให้แล้วแล้วเดี๋ยวจะมีใบงานสรุปความคิดรวบยอดให้ในวันศุกร์นี้นะคะอ่าสัปดาห์หน้า